ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการหาปริพันธ์ในรูปของการอินทิเกรต tan ยกกำลัง m และก็ sec ยกกำลัง n นะคะ dx นั่นเองค่ะ โดยที่ลักษณะนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น 3 กรณีเนาะในการที่เราจะดูว่าเราจะใช้เทคนิคไหนในการที่จะคำนวณนะคะ กรณีแรกเลยเนาะก็คือกรณีที่ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มคู่นะคะ หรือว่า sec อ่ะ เป็นจำนวนเต็มคู่นั่นเองเนาะไอ้กำลังของ sec นะคะจะเขียนไว้อย่างนี้เนาะ ยกกำลัง n เนี่ยx นะคะ แล้ว n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มคู่ แบบนี้เนาะก็คือ k ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ0 1 2 3 4 5 แบบนี้นะคะ ก็คืออะไรก็ได้อะเป็น 2 4 6 8 ใช่ไหมนะคะ เราก็จะใช้วิธีการก็คือใช้ u แทนนะคะ เปลี่ยนตัวแปร u เท่ากับ tan x ค่ะ แบบนี้ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ใช้เอกลักษณ์นะคะ sec กำลังสองเท่ากับ1บวก tan เนี่ยเป็นการจัดรูป แล้วก็ du ก็จะเท่ากับ sec กำลังสอง dx นั่นเองเนาะ ก็คือ diff tan ได้ sec กำลังสองถูกไหมนะกรณีที่2ล่ะ มาดูบ้าง กรณีที่2ก็คือเป็น tan นะคะ tan ยกกำลัง m x เนี่ยเป็นจำนวนคี่นะคะ อยู่ในรูปของ 2k บวก1แบบนี้เนาะ n นะคะเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าถ้า sec นะคะ sec เป็นจำนวนคู่ข้อ1นะกรณีที่1เนี่ย sec นะคะเป็นจำนวนคู่ แล้ว tan คือเป็นคู่หรือคี่ก็ได้เนาะเป็น คู่หรือคี่ก็ได้นะคะโอเคเนาะแบบนี้ ส่วนข้อกรณีที่2ก็คือ tan เนี่ยเป็นจำนวนคี่ใช่ไหมแล้ว sec เนี่ยก็เป็น คู่หรือคี่ก็ได้เช่นกัน นะคะ โอเคไหม นะ แล้วถ้าเกิดว่า tan เป็นคี่ปุ๊บ ยังไงต่อนะคะ วิธีการก็คือเปลี่ยนตัวแปรเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยใช้ tan ใช่ปะอันนี้จะใช้ sec นะคะ แล้วก็ใช้เอกลักษณ์อันเดียวกันนั่นแหละจริงๆก็คือแค่สลับฝั่งใช่ปะ tan กำลังสองเท่ากับ sec กำลังสองลบ1นะคะ จริงๆก็คือตัวเดียวกันเลย แล้วก็ du ก็จะเท่ากับนะคะ sec tan dx แค่นี้เองนะคะ ค่ะ และสำหรับกรณีที่3เนาะ อันนี้นะคะจะเป็นกรณีที่ tan นะคะ tan กำลัง mx เนาะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเลขคู่เนาะ เมื่อกี้ tan เป็นคี่ใช่ไหมคะ และ sec นะคะ เป็น กำลังคี่นะคะ n เป็นคี่นั่นเองเนาะแบบนี้นะคะ จะใช้วิธีก็คือใช้เอกลักษณ์นะคะ แทน กำลังสองเนาะ เท่ากับเซกกำลังสองลบหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ตัวเดิมเลยนะ จัดให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันเซกอย่างเดียวนะคะ เพราะแทนมันเป็นคู่ใช่ไหมมันสามารถที่จะเปลี่ยนอยู่ในรูปเซกได้เลยนะคะ ตรงนี้ ก็คือพอคูณกันออกมา มันก็จะอยู่ในรูปของเซกหมดเลย แล้วเราก็มา integrate นะคะเซกกำลังหนึ่งกำลังสองเนาะแล้วก็กำลังสี่โดยที่ อย่างสมมติว่าถ้าเป็นเซกกำลังสามอย่างนี้นะคะ เราจะต้องใช้ วิธี นะคะ integrate นะ by part เนาะ ก็คือเป็นวิธีแยกส่วนที่เราเรียนไปแล้วนั่นเองนะคะ ก็คือสรุปว่ากรณีที่3เนี่ยจะต้องใช้วิธีการจัดรูปให้อยู่ในฟังก์ชันของ sec แล้วใช้ integrate by parts ช่วยในบางกรณีค่ะ อาจารย์ขอเขียนสรุปให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ เพื่อเราจะได้แบบว่า งงน้อยหน่อย เพราะว่าอันนี้มันจะค่อนข้างแบบอาจารย์ว่ามันงงนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราได้มา เขาเรียกว่าอะไรสรุปเนาะ มันก็จะ ไม่ค่อยงงนะคะ เราก็จะพอใช้งานได้แบบนี้นะคะ จะขอตีตารางนิดนึง ตรงนี้นะคะ หรือใครจะสรุปของตัวเองก็ได้นะลูก ก็คือมัน แล้วแต่เลยว่าแบบเอ้ยเราถนัดแบบไหนนะคะ อย่างนี้จะขออนุญาตสรุปให้เนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าตรงนี้ เป็นกำลังของแทน แทนเป็น คี่นะคะ แทนคี่ ตรงนี้เป็น คู่ นะคะ กำลังแทนเป็นคู่เนาะ อันนี้เป็นเซก เป็นคี่เนาะ และอันนี้เซกเป็นคู่นะคะ กรณีจะเป็นกรณีไหนบ้างนะคะ กรณีที่เท่าไหร่ อย่างกรณีแรกเนี่ย มันคือ อะไรคะ เซกเป็นคู่ใช่ไหมนะ เซกเป็นคู่ แทนเป็นคู่หรือคี่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกรณีที่1แบบนี้นะ กรณีที่2ก็คือ แทนเป็นคี่นะ แล้วเซกเป็นคู่หรือคี่ก็ได้ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่ากรณีที่แทนเป็นคี่และเซกเป็นคู่เนี่ย สามารถที่จะใช้ได้ทั้งกรณีที่1และก็2นะคะ เราก็อาจจะต้องลองดูว่าอันไหนมัน ใช้แล้วมันง่ายกว่ากันเนาะ หรือว่าเราถนัดแบบไหนมากกว่าก็ลองใช้ดูได้นะคะ และกรณีที่3ก็คือกรณีที่แทนเนี่ยเป็นคู่และเซกเป็นคี่เนี่ยจะเป็นกรณีที่3แบบนี้ค่ะ โอเคเนาะนะคะ ประมาณนี้ ค่ะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะก็คือ integral ของ tan กำลังสอง sec กำลัง4 dx เนาะซึ่งนักศึกษาจะเห็นว่าอะไรเอ่ยเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเรามี sec ที่เป็นกำลังคู่ใช่ไหมมันเข้าข่ายกรณีไหนเอ่ยมันก็คือกรณีที่ 1 นั่นเองถูกไหมคะก็คือ sec เป็นกำลังคู่ tan จะเป็นคู่หรือเป็นคี่ก็ได้นะคะมันเข้ากรณีที่ 1 เพราะฉะนั้นเป็นไงเอ่ยเราก็จะต้องใช้สูตรที่เขาบอกก็คือให้เรานะคะแทน u เนี่ยเท่ากับ tan x ค่ะ และเราก็ diff u ใช่ไหม diff tan ได้ sec กำลังสองนะคะ sec กำลังสอง x และก็ dx แบบนี้นะคะจากนั้นเราก็ทำไงคะเปลี่ยนตัวแปรค่ะเปลี่ยนตัวแปรไปเลยเนาะ tan กำลังสอง x sec กำลัง 4x นะคะแล้วก็ dx แบบนี้ค่ะอันดับแรกเนาะอาจารย์ก็พยายามจัดให้มันอยู่ในรูปของ du เนาะ แบบนี้ พวกเราก็ลองค่อยๆทำดูนะคะ sec กำลังสอง x เห็นไหมอาจารย์แยกเป็น sec กำลังสองแบบนี้นะคะแล้วก็คูณกับ sec กำลังสองอีกตัวหนึ่งนะคะ x แล้วก็ dx เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าตรงนี้เนี่ยเนาะในวงเล็บด้านหลังเนี่ยนะคะเราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็น du นั่นเองโอเคป่ะนะคะแล้วหลังจากนั้นที่เหลือมันก็จะแบบไม่ได้ยากมากเนาะก็คือเปลี่ยนให้มันกลายเป็นรูปของอะไรเอ่ย tan นะคะ จากนั้น เราก็แทนค่าลงไปเลยเนาะ เราจะต้องพยายามเปลี่ยน sec นะคะให้อยู่ในรูปของอะไรเอ่ย tan นั่นก็คือ sec กำลังสอง นะคะ x เนี่ยจะเท่ากับ1บวกด้วย tan กำลังสอง x เนาะแล้วก็ใส่ลงไปเลย tan กำลังสอง x วงเล็บ1บวกด้วย tan กำลังสอง x เนาะส่วน part ด้านหลังเนี่ย sec กำลังสอง dx เนาะอาจารย์ก็เปลี่ยนเป็น du ไปเลยนะคะตรงนี้นี่ตรงนี้เนาะเปลี่ยนไปเลยนะคะจากนั้นค่ะ tan เราก็เปลี่ยนเป็นตัวแปร u ค่ะก็คือเปลี่ยนให้หมดเลยใช่ไหมก็เป็น u กำลังสองคูณด้วย1บวกด้วย u กำลังสองแบบนี้เนาะแล้วก็ du นะคะ จากนั้นค่ะเราก็กระจาย u กำลังสองเข้าไป แบบนี้เนาะคูณกระจายเข้าไปเลยนะคะก็จะได้เป็น integral ของ u กำลังสองบวกด้วย u กำลัง4 du ค่ะเราก็ integrate เลยนะคะได้เป็นอะไรเอ่ย u กำลัง3ส่วนด้วย3ถูกไหมและบวกด้วย u กำลัง5ส่วน5นะคะบวก c ค่ะจากนั้นเราก็แทนค่าคืนเนาะให้กลายเป็นตัว tan x นะคะเปลี่ยน u ให้เป็น tan x ก็จะได้เป็น tan กำลัง 3x หารด้วย3บวกด้วย tan กำลัง 5x นะคะส่วนด้วย5และบวกด้วย c ค่ะได้คำตอบเรียบร้อยจ้า ค่ะสำหรับหน้านี้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองทำโจทย์ข้อเมื่อกี้ให้ดู แต่ว่าเราจะลองใช้เป็นอีกตัวแปรหนึ่ง สมมุติว่าโจทย์มันก็คือ tan กำลัง 2x sec กำลัง 4x dx ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าอาจารย์จะลองใช้วิธีที่มันไม่ค่อย work ใช่ไหม วิธีที่มีปัญหาเนาะทำให้ดู อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะคะ ก็คือเราแทน u เนี่ยเท่ากับ sec x นะคะ ซึ่งก็จะได้ว่าเรา diff u หนึ่งครั้งใช่ไหม ได้เป็น sec x tan x dx นะคะจากนั้นเนาะเราก็แทนค่าลงไปเหมือนเดิมเนาะ แทนกำลัง 2x sec กำลัง 4x dx นะคะเราก็จัดรูปเนาะ อันนี้เป็น tan x และอีกตัวหนึ่งก็เป็น sec กำลัง 3x นะคะ แล้วอาจารย์ก็ดึง tan อีกตัวหนึ่งมันกำลัง2ใช่ไหม อีกตัวหนึ่งก็ดึงมาข้างหลังคู่กับ sec x dx แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรนะ du จ้านะคะ ก็เปลี่ยนเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็น tan x sec กำลัง 3x นะคะ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็เป็น du ค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็พยายามเปลี่ยน tan ให้อยู่ในรูปของ sec ถูกไหมคะ แทนตัวนี้เนาะ อาจารย์ลากไปตรงนี้แล้วกันนะคะ tan กำลัง 2x นะคะ จะเท่ากับ sec กำลัง 2x ลบ1เนาะ ถ้าเราต้องการแทนเฉยๆ เราก็ใส่ square root ให้มัน ถูกไหม ก็เป็น sec กำลัง 2x ลบ1แบบนี้นะคะ จากนั้นก็แทนค่ากลับไปเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็น integral ของ square root sec กำลัง 2x ลบ1นะคะ คูณกับ sec กำลัง 3x นะคะ du เนาะ อันนี้ยังเป็น du จากนั้นเราก็แทน u ลงไปนะคะ sec เปลี่ยนให้เป็น u ทั้งหมดเลยเนาะ ก็เป็น u กำลัง2ลบ1นะคะ อันนี้ใส่ square root ด้วย เขียนผิดนิดนึง โอเค นะคะ ใส่ square root ให้นะคะ แล้วก็คูณด้วย u กำลัง3นะคะ แล้วก็ du ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าอะไรเอ่ย มันยากขึ้นกว่าเดิมถูกไหมคะ เนาะ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็คือมันไม่ work ค่ะ นั่นแปลว่าอะไร สมมติว่าถ้านักศึกษาทำออกมาใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันยากขึ้น เราก็อาจจะต้อง เอ๊ะ หรือว่าเราแทนค่าผิดนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็เริ่มต้นใหม่ได้เนาะ ก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ ค่ะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการ integral tan กำลัง 4x เนาะอ๋ออันนี้มัน ไม่ถูกเนาะมันหายไปหาย x ไปนะคะอาจารย์ขอเขียนใหม่ละกันเนาะ เป็น integral นะคะ tan กำลัง 4x dx เนาะแบบนี้นะคะอ่ะโอเค ทีนี้เราก็มาพิจารณาดูเนาะว่า tan กำลังอะไรคะ tan กำลังคู่อ่ะแล้ว sec ล่ะมีไหม sec จริงๆจริงๆมีนะ คือมันก็คือ sec กำลังอะไรคะกำลังศูนย์นั่นเองนะแปลว่าอะไรเอ่ย sec ก็เป็นคู่นะคะ tan ก็กำลังคู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตรไหนได้ เราก็ใช้เป็นกรณีที่ 1 ได้นะคะ กรณีที่ 1 กรณีที่ 1 คืออะไร ให้ tan u นะคะเท่ากับ tan x ไปค่ะ แล้ว du ก็จะเท่ากับ diff tan ได้ sec กำลัง 2x นะคะ dx เนาะก็จะเป็นลักษณะเดียวกับข้อเมื่อกี้นี้นะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการทำยังไงนะคะ เราก็เอ๊ะ แล้วมันจะไม่มี sec กำลังสองแล้วสิเนาะเราทำยังไงดีคะ เราก็ง่ายๆเลยนะคะ คือเราก็เปลี่ยน dx นะคะแบบนี้เราก็ย้าย sec ลงไปหารค่ะ ได้เป็นเศษ1ส่วน sec กำลัง 2x แล้วก็ du แบบนี้ค่ะแทนลงไปเลยเนาะ อย่างนี้นะคะ ก็เป็น integral ของ tan กำลัง 4 dx เนาะเราก็แทนค่าลงไปนะคะ เป็น tan กำลัง 4x dx เราก็เปลี่ยนเป็น du นะคะ เศษ1ส่วน sec กำลัง 2x sec กำลัง 2x นะคะ แล้วก็ du แบบนี้นะคะ ก็คือแทน dx ไปนั่นเอง โอเคปะตรงนี้เนาะ นะคะ จากนั้นค่ะเราก็เปลี่ยน sec ให้อยู่ในรูปของ tan เนาะ ก็ได้เป็น integral ของ tan กำลัง 4x นะคะ เศษ1ส่วน sec ก็คืออะไรเอ่ย sec จะเท่ากับนะคะ จะเขียนให้นิดนึงเนาะ ตรงนี้เป็น sec กำลัง 2x เนาะ จะเท่ากับนะคะ1บวกด้วย tan กำลัง 2x นะคะ ก็แทนลงไปเลย ก็เป็น 1บวกด้วย tan กำลัง 2x นะคะ อันนี้เป็น du เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็แทน u ลงไปค่ะ u แทน x แทน x ลงไปเลยนะ ก็เป็น u กำลัง 4 อันนี้หารด้วยเศษ1บวก u กำลัง 2นะคะ แล้วก็ du แบบนี้ค่ะ จากนั้นเนาะเราจะเห็นได้ว่าอะไรเอ่ย มันเป็นเศษส่วนที่ยังไม่ใช่เศษส่วนแท้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำไงคะ ตั้งหารค่ะ เก่งมากเนาะ เนาะเราก็มาทดเนาะตั้งหารกันนะคะ ตั้งหารโดยที่เราเอา u กำลัง4นะคะ เป็น ตัวตั้งเนาะแบบนี้นะคะ u กำลัง4แล้วก็หารด้วย u กำลัง2บวก1มันสลับที่กันได้โอเคไหม u กำลัง2บวก1กับ1บวก u กำลัง2เนาะโอเคนะคะ อันนี้ก็หารได้ u กำลัง2ถูกไหมเนาะ u กำลัง2คูณ u กำลัง2ก็เป็น u กำลัง4บวกด้วย u กำลัง2นะคะ จากนั้นก็ทำไงคะ ลบกันใช่ไหม จะเหลือเป็นลบ u กำลัง2อันนี้ก็จะเหลือเป็นลบ1นะคะ เอาไปหารก็ได้ลบ1แล้วลบ u กำลัง2ลบ1อีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้ ลบออกมา เพราะฉะนั้นเศษที่เราได้ก็คือเป็น1นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น หมายความว่าอะไรเอ่ย หมายความว่านะคะ u กำลัง4ส่วน1บวก u กำลัง2เนี่ยจะเท่ากับ u กำลัง2ลบ1บวก1ส่วนด้วย1บวก u กำลัง2ค่ะเนาะแบบนี้ เราก็แทนค่าลงไปเนาะ เป็นอินทิกรัลของ u กำลัง2ลบ1บวกด้วย1ส่วนด้วย1บวก u กำลัง2แล้วก็ du แบบนี้ค่ะ ค่ะ หน้านี้อาจารย์ก็ยกนะคะ ผลที่เราได้มาจากหน้าเมื่อกี้มาเนาะ จากนั้นนะคะเราก็มาอินทิเกรตถอดอินทิเกรตออกมาเลยเนาะ ตรงนี้ได้เป็นอะไร ก็ได้เป็น u กำลัง3ใช่ไหมตัวแรกนะคะ อินทิเกรต u กำลัง2แล้วได้เป็น u กำลัง3ส่วน3นะคะ ตัวที่2อินทิเกรตลบ1ก็ได้เป็นลบ u นะคะ ตัวที่3ล่ะ มันคืออินทิเกรตนะคะเศษ1ส่วน u กำลัง2บวก1แบบนี้เนาะ มันเท่ากันนะคะ ตัวนี้จะ1บวก u หรือว่า u กำลัง2บวก1นี่มันเท่ากันนะลูกเนาะ โอเคนะคะ ตรงนี้ได้เป็นอะไรคะ ถ้าเราคุ้นๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ย คำตอบของมันนะคะ มันจะได้อยู่ในรูปของ arc tan ค่ะ ทดอันนี้ทดให้เนาะ สูตรคือ อินทิกรัลของเศษ1ส่วน x กำลัง2บวก1 dx นะคะ จะเท่ากับ arc tan x นะคะ บวก c แบบนี้ โอเคไหม เราก็แค่เปลี่ยน u ให้x ให้เป็น u ถูกไหม ก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือเป็น arc tan ค่ะ เพราะฉะนั้น คำตอบของข้อนี้ก็จะกลายเป็น u กำลัง3ส่วน3ลบ u ใช่ไหม บวกด้วย arc tan u นะคะ และบวกด้วย c นั่นเองนะคะ เราก็แทน u กลับไปเนาะ เมื่อกี้นี้ที่เราแทนมาก็คือ u เป็น อะไรเอ่ย u เท่ากับ tan x นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าแทน x กลับไปใน u เท่านั้นเอง 3 ลบด้วย tan x นะคะ บวกด้วย arc tan วงเล็บ tan x นะคะ บวกด้วย c พอเป็น arc tan เนี่ย แล้วก็วงเล็บ arc tan <laughs> วงเล็บ tan x อีกทีหนึ่ง มันก็คือการที่มันกลับไปเป็นค่า tan นะคะ เพราะว่า arc ก็คือ arc tan ก็เป็นส่วนกลับของ tan ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ไอ้ตรง พจน์นี้มันจะมีค่าเท่ากับ x นั่นเองนะคะ เราก็ได้เป็น tan กำลัง 3x นะคะ ส่วน 3 ลบด้วย tan x บวกด้วย x และบวกด้วย c ค่ะ ได้คำตอบเรียบร้อยค่ะ จบแล้ว โอเค